ขอเสียงปรบมือ เป็นเรื่องราวของความสุขที่ทุกคนได้มาอยู่ร่วมกัน ด้วยการที่ว่าเด็กน้อยคนนี้เป็นเด็กน้อยที่มีความร่าเริงสดใส รู้จักบทบาทและหน้าที่มีวินัยตรงต่อเวลา และเขาก็รักสุขภาพด้วยการทำไมครับ ดื่มนมเป็นประจำ และจากนั้นเขาก็หารองเท้าที่สวมใส่สบาย เพราะจะได้สบายอกสบายใจในการทำงานด้วยกันนะครับ เวลาที่เขาเหนื่อยเขาท้อเขาล้าเขาก็จะมีช็อกโกแลตร้อนๆนะครับ จะได้รู้สึกว่ามีพลังงานพลังใจด้วยกัน แต่ด้วยความที่ว่าในองค์กรไม่ได้มีแค่เด็กชาย มีเด็กหญิงด้วยครับ เด็กหญิงเขาก็ร่าเริงเหมือนกันเบิกบานตื่นเช้าขึ้นมา แต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าเด็กหญิงเขาจะมีต้นไม้ที่เป็นของรักของหวงนั่นก็คือต้นกระบองเพชร แต่บางทีเนี่ยทำงานขาดสติ มือปัดตกแตกเพ้งนะครับร้องไห้เสียอกเสียใจทำไงดีก็เดินมานะครับ นั่งเหงาหงอยยามค่ำคืนมองท้องฟ้า เห็นแสงดาว และแสงดาวก็คือเป็นแสงแห่งความสดใส มันก็ส่งแสงปิ้งไปที่ซ่อมเฮ้ยซ่อมว่ะนึกเอะใจว่าทุกอย่างมันซ่อมได้นะครับ ก็เลยกลับไปที่ห้องจากนั้นก็